มอไซค์รับ แล้วพาเขาก็เราก็มีอะไรกับเขาตอนตี 4
ครั้งเดียว
และอีกวันน่ะ ตลาดนัด
ตลาดนัดเนี่ยครับตลาดนัด นี่นะครับ
มันเป็นศูนย์พักคอย
เป็นสีม่วงนะ
แล้ววันที่ เขาบอกว่า มีอยู่300จริงไหมหรือว่าอันนี้ก็เป็นอีกกระเป๋าใบสีเหลืองเป็นเครื่องแป้งใช่ไหมคะ เยอะไหม เพราะว่า มันมียีน2ตัว
มาวันแรกกับวันที่ ก่อนที่เขาจะกลับคือวัน หลังวันที่ตรวจ
ของเราเนี่ย
ครับ
ก็คือวันแรกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
วันต่อมาคือวันที่
ก็ยังไม่รับสารภาพนะครับว่าเขา ได้ข่มขืนเขาบอกว่าทางฝ่าย
ครับ
ก็คือวันนั้นผมมารับช่วงต่อเวรนะครับ ตอน8 นาฬิกาเป็นน้องเขาอยู่บนโรงพักนานแล้ว ก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเข้ามาเรื่องอะไร เขาก็แจ้งว่า ถูกล่อมาแล้วก็ถูกข่มขืน ผมก็เลยสอบถามว่าแจ้งความหรือยังเขา ก็บอกว่าแจ้งความแล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องเขาเข้าใจผิดคิดว่าการที่ไปคุยกับสายตรวจเนี่ย ก็คือการแจ้งความแล้ว ทีนี้ ผู้เสียหายเขาก็ บอกว่าอยากกลับบ้านครับ ผมก็เลยให้คนไปส่งขึ้นรถครับ
ใครไปส่งครับ
เป็นแฟนผมครับไปส่งขึ้นรถ
ที่ไหนครับ
ส่งขึ้นรถที่บขสกันทรลักษ์ครับ
อืม แล้วเราเห็นว่ามีการให้เงินอะไรยังไงครับ
ก็ เห็นว่าเขามาไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ก็เลยได้ช่วย ค่ารถไป ผม
เท่าไหร่ครับ
ช่วยค่ารถไป500ครับ
500 บาทใช่ไหมครับ อ๋อที่มีการกล่าวหาว่าไม่ได้รับแจ้งความก็คือ ไอ้น้องผู้หญิงคนนั้นเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อจริงๆเราเข้าเวรตอน8 โมงเช้าใช่ไหมครับ
ครับ
เหตุเกิดก่อน8 โมงหรือเปล่าครับหรือยังไงฮะ
เหตุเกิดประมาณ 7 นาฬิกาเศษครับ
อืมครับ ได้มาเจอน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่โรงพักใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับครับแล้วทีนี้กรณีเช่นนี้เนี่ยก็คือ เป็นการเข้าใจกันคลาดเคลื่อนใช่ไหมครับน้องเขาคิดว่าเป็นการที่ว่ามาแจ้งให้ตำรวจไปรับตัวออกมาคิดว่าเป็นการแจ้งความหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ก็คือตำรวจที่เข้าไปเผชิญเหตุเนี่ย เข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยเขาก็นึกว่าเป็นการแจ้งความเลย
อืม คิดว่าเป็นการแจ้งความแล้วครับ
ครับ
อยากฝากถึงน้องเขายังไงครับเรื่องนี้ครับผม
ก็ตีน้องก็ตอนนี้ก็รับเข้า รับเรื่องรับร้องทุกข์แล้วก็จะดำเนินการ ให้ความเป็นธรรม กับน้องนะครับ
ครับผม
ครับผม
ดำเนินการตามกฎหมายใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม